สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูประมวลรัษฎากรกันต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ EP 11 แล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่มาตรา 52 นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบทบัญญัติที่ว่าด้วยการนำส่งภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ก็หลังจากที่เรารู้วิธีการคำนวณในมาตรา 48 แล้ว แล้วก็รู้ว่าจะต้องหักภาษี ณ ที่จ่ายอย่างไรในมาตรา 50 นะคะ วันนี้ก็มาดูมาตรา 52 นะคะว่า พอหักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีหน้าที่ในการนำส่งภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ก็คือในมาตรา 52 เนี่ยบอกว่าบุคคลห้างหุ้นส่วนบริษัทสมาคมหรือคณะบุคคล ซึ่งมีหน้าที่หักภาษีตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 2 3 และ 4 นะคะ ก็กลับไปดูที่มาตรา 50 วงเล็บ 1 2 3 4 ว่าคือใครบ้างนะคะที่หักภาษี ณ ที่จ่าย ต้องนำส่ง เงินภาษีที่ตนมีหน้าที่ต้องหักเนี่ยไปนำส่งหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับภายใน 7 วันก็คือเอาไปยื่นแบบที่สรรพากรนะคะพอได้หักภาษีแล้วไม่ว่าตนจะได้หักภาษีไว้แล้วหรือไม่ก็ตามนะคะ ก็แปลว่า คุณมีหน้าที่หักถ้าคุณไม่หักคุณก็ยังต้องนำส่งอยู่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่หักมันก็จะมีภาคความรับผิดเกิดขึ้นนะคะส่วนภาษีที่คำนวณหักไว้ตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 และ 6 ก็คือให้ผู้มีหน้าที่หักภาษีเนี่ยนำส่ง ต่อเจ้าพนักงานผู้รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ก็คือจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็อย่างที่บอกว่ากรมที่ดินเนี่ยเขาก็คือหักหน้าที่จ่ายไว้ที่ตอนที่เราทำนิติกรรมโอนที่ดินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นเขาก็จะมีขั้นตอนวิธีการนำส่งเงินภาษีเองนะคะ ก็ตรงมาตรา 52 วรรคท้ายนี้ก็คือจะเป็นการเน้นย้ำว่าเงินที่กรมที่ดินหักภาษีนำส่งเนี่ยให้ส่งเป็นรายได้แผ่นดินตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะคะ ส่วนมาตราต่อมาก็คือจะเป็น 52 ทวิการยื่นรายการชำระภาษีก่อนกำหนดนะคะ ตรงนี้ก็คือบอกว่าก่อนถึงกำหนดเวลาการยื่นรายการก็ตามมาตรา 56 นะคะ ก็คือกำหนดรายการการยื่นรายการปกติเนี่ยจะอยู่ในมาตรา 56 ทีนี้มาตรา 52 ทวิเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ก่อนที่จะถึงเวลาการยื่นรายการก็คือภ.ง.ด.90 ก็ยกตัวอย่างว่า กำหนดเวลาการยื่นรายการปกติภ.ง.ด.90 เนี่ยมาตรา 52 ทวิจะเป็นตัวกำหนดว่าจริงๆเนี่ยมี การยื่นรายการก่อนกำหนดได้นะคะ ก็ได้แก่การยื่นแบบภ.ง.ด.93 นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าการยื่นแบบ ก่อนถึงกำหนดก่อนถึง กำหนดนะคะ ส่วนภาษีที่เสียไว้ตามแบบภ.ง.ด.93นะคะก็จะ เป็นเครดิตภาษีได้ในตอนที่ต้องยื่นแบบภ.ง.ด.90อีกทีหนึ่งนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการยื่นรายการภ.ง.ด.93ไปแล้วนะคะตอนก่อนถึงกำหนดเวลาเนี่ย ตรงนี้ก็ พอยื่นภ.ง.ด.90เนี่ยหน้าที่ในการยื่นภ.ง.ด.90โดยปกติตามมาตรา56เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะคะดังนั้นก็ ภาษีที่ชำระไว้ตามแบบภ.ง.ด.93เนี่ยก็เอาไปเครดิตออกได้นะคะ ต่อมานะคะมาตรา53มาตรา53จะเป็นการหักภาษีในกรณีการตั้งฎีกาเบิกเงินนะคะตรงนี้ก็เป็นกรณีของส่วนราชการนะคะ มาตรา54ความรับผิดกรณีการหักภาษีณที่จ่ายนะคะตรงนี้เป็นภาคความรับผิดที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าถ้าผู้จ่ายเงินได้ตามมาตรา50และมาตรา53นะคะไม่ได้นำส่งหรือนำส่งแล้วไม่ครบนะคะนำส่งภาษีไม่ครบผู้จ่าย กับผู้มีเงินได้ก็คือผู้หักกับผู้ถูกหักเนี่ยก็คือจะต้อง รับผิดร่วมกันนะคะ ต้องรับผิดร่วมกัน ในการเสียภาษีที่ต้องชำระตามจำนวนภาษีที่ไม่ได้หักและนำส่งหรือตามจำนวนที่ขาดไปแล้วแต่กรณีนะคะ มาตราต่อมานะคะมาตรา55นะคะอำนาจ มาตรา55เป็นกรณีที่ เจ้าพนักงานไม่เสื่อมสิทธิ์ที่จะประเมินภาษีนะคะ มาตรา55ว่าอำนาจการเก็บ เงินภาษีโดยวิธีหักไว้ตามมาตรา50กับมาตรา53ไม่เป็นเหตุเสื่อมสิทธิ์ของเจ้าพนักงานประเมินในการที่จะเรียกเก็บภาษีนั้นโดยวิธีอื่นนะคะ ต่อมามาตรา56นะคะตัวนี้ก็เป็นมาตราสำคัญนะคะ ที่ เป็นหัวใจสำคัญของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำหนดเวลาการยื่นรายการนะคะก็คือบอกว่าให้บุคคลทุกคนนะคะ เว้นแต่ผู้เยาว์หรือผู้ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถนะคะยื่นรายการเกี่ยวกับเงินได้พึงประเมินที่ตัวเองได้รับในระหว่างปีภาษีที่ล่วงมาแล้วนะคะภายในเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะคะ แล้วก็ ตัว ข้อวงเล็บหนึ่งก็บอกว่าไม่มีสามีหรือภริยาและมีเงินได้พึงประเมิน ในปีที่ล่วงมาแล้ว เกิน 60,000 บาทไม่มีสามีไม่มีภริยาก็เป็นคนโสดนะคะหรืออาจจะเป็นม่ายก็ได้นะคะ แต่ว่าก็คือจะต้องเป็นคนคนเดียวตัวคนเดียวนะคะโดดเดี่ยวเดียวดาย ส่วน56วรรค2นะคะก็คือถ้าเป็นคนโสดหรือเดี๋ยวย้อนกลับไปพูดวงเล็บ1ก่อนนะคะ56วงเล็บ1เกณฑ์ยื่นสำหรับคนโสดคนเป็นม่ายนะคะ คนที่ไม่มีคู่สมรสนะคะก็คือ จะ ถ้ามี เงินได้พึงประเมิน เกิน 60,000 บาทก็จะมีหน้าที่ในการยื่นแบบนะคะถึงแม้ว่าเงินได้ 60,000 บาทตัวนี้มันจะไม่ต้องเสียภาษีก็ตามนะคะเพราะว่าเงินได้มันต่ำนะคะ แต่หน้าที่ในการยื่นแบบเกิดขึ้นแล้วนะคะเมื่อ สิ้นปีพออย่างเช่นว่าในปี 63เนี่ยคุณมีเงินได้ กำหนดเวลาการยื่นแบบก็คือจะต้องนำไปยื่นภายในเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนะคะของทุกๆปีนะคะ ส่วนวงเล็บ2ก็คือไม่มีสามี ไม่มีภริยาแล้วก็มีเงินได้เฉพาะเงินเดือนนะคะก็คือเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 ประเภทเดียวเกิน 120,000 บาทนะคะเกณฑ์ยื่น ของคนโสดที่มีเงินเดือนอย่างเดียวนะคะเกิน 120,000 ต่อมาจะเป็นเกณฑ์ยื่นของ คนที่ มีคู่สมรสนะคะ มีสามีหรือภริยาและมีเงินได้พึงประเมินในปีที่ล่วงมาแล้วเกิน 120,000 บาทนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัว ต่อมานะคะเกณฑ์ยื่นตัวสุดท้ายก็คือ มีสามีหรือภริยาก็คือมีคู่สมรสนั่นแหละ มีเงินได้พึงประเมินในปีที่ล่วงมาแล้วเฉพาะ มาตรา 40 วงเล็บ 1 ก็คือเฉพาะเงินได้เนื่องจากการจ้างแรงงานประเภทเดียวนะคะเกิน 220,000 บาทนะคะจึงจะ มีเกณฑ์ถึงเกณฑ์ยื่นแบบนะคะ ส่วน <coughs> มาตรา 56 วรรค 2 บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น <coughs> ห้างหุ้นส่วนสามัญคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะมีเงินได้ อันนี้เป็นเกณฑ์ยื่นของหสม.ของคณะบุคคลนะคะ ก็คือให้ผู้อำนวยการหรือผู้จัดการยื่นรายการนะคะก็คือเป็นผู้มีหน้าที่ในการยื่นแบบนะคะ หลักเกณฑ์วิธีการก็จะเป็นเช่นเดียวกับ ตัวข้างบนเลยนะคะก็คือตัวนี้เขาก็เกณฑ์ยื่นของห้างหุ้นส่วนสามัญก็จะเป็น ตัวนี้นะคะเป็น เกิน 60,000 นะคะก็จะมีหน้าที่ในการยื่นแบบแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นมาตรา 56 ทวินะคะ 56 เนี่ยเป็นการยื่นสิ้นปี ก็จะมี 90 91 สำหรับ แบบบุคคลนะคะ ต่อมาพอ 56 ทวิปุ๊บก็จะเป็นการยื่นแบบครึ่งปี นั่นก็คือภ.ง.ด.94 นั่นเอง ภ.ง.ด.94 เนี่ยแบบก็จะเป็นสีชมพูละเรื่อละเรื่อนะคะ แบบภ.ง.ด.90 ก็จะเป็นแบบสีฟ้า ภ.ง.ด.91 ก็จะเป็นแบบสีเขียวนะคะตรงนี้ใช้สีแยก 56 ทวีนะคะกรณียื่นภ.ง.ด.94เนี่ยก็จะบอกว่าเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีก่อนถึงกำหนดเวลาตามมาตรา 56 นะคะ ให้ผู้มีหน้าที่ยื่นรายการตามมาตรา 56 57 57 ทวิ 57 ตรีนะคะยื่นแบบตามที่อธิบดีกำหนดนะคะ แล้วก็จะยื่นเฉพาะผู้ที่มีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 6 7 หรือ 8 นะคะสำหรับคนที่มีเงินได้วงเล็บ 1 ถึง 4 ไม่มีหน้าที่ในการยื่นแบบภ.ง.ด.94 นะคะ ทั้งนี้ตรงนี้ก็จะขมวดว่าไม่ว่าจะมีเงินได้ประเภทอื่นรวมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตามนะคะแต่อย่างเช่นคุณมีเงินได้ทุกประเภทเลยตั้งแต่1ถึง8แต่เวลาที่จะยื่นแบบครึ่งปีนะคะก็คือยื่นภ.ง.ด.94เนี่ยเงินได้ที่จะต้องนำมายื่นครึ่งปีก็จะมีแค่5 6 7 8นะคะค่าเช่าวิชาชีพ รับเหมาธุรกิจพาณิชย์เท่านั้นนะคะ ส่วน1 2 3 4เดี๋ยวค่อยเอาไปยื่นภ.ง.ด.90อีกทีนะคะ และเงินได้ที่จะต้องนำมายื่นก็คือจะเป็นเงินได้ช่วงแค่6เดือนแรกของปีนะคะก็คือเดือนมกราถึงมิถุนายนนะคะ เวลาในการยื่นก็คือ กรกฎาสิงหากันยาของทุกปีนะคะให้เวลายื่น3เดือนเช่นเดียวกันนะคะอันนี้พูดเรื่องการยื่นแบบปกตินะไม่ได้พูดเรื่องการขยายเวลานะคะ เงินได้ตามมาตรา10วงเล็บ5ตามวรรคหนึ่งก็คือเงินได้จากค่าเช่าก็คือ ตามวรรคหนึ่งเนี่ยตรงนี้จะไม่รวมถึงเงินกินเปล่าเงินช่วยค่าก่อสร้างเงินค่าซ่อมแซมค่าแห่งอาคารโรงเรือน ที่ได้รับกรรมสิทธิ์นะคะตรงนี้ก็คือจะไม่ ถือเป็นเงินได้40วงเล็บ5ที่จะต้องนำมายื่นภ.ง.ด.94นะคะ การยื่นรายการตามวรรคหนึ่งนะคะก็คือให้คำนวณตามมาตรา48หักลดหย่อนอะไรต่างๆก็ให้แค่ครึ่งเดียวนะคะแล้วก็ชำระภาษีพร้อมกับ ยื่นรายการ ตามสถานที่ ที่จัดไว้นะคะนั่นก็คือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาหรือการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็ทำได้นะคะ ภาษีที่ชำระตามวรรค3ก็เป็นเครดิตภาษีได้เช่นเดียวกันนะคะนั่นแปลว่าคุณจะ การยื่นแบบก่อนถึงกำหนดเนี่ยก็คือจะสามารถนำภาษีที่เสียไว้นะคะมาเครดิตภาษีได้ทีตอนสิ้นปีนะคะ ต่อมาภ.ง.ด.94 จบแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นมาตรา 57 นะคะตรงนี้จะเป็นเรื่อง การยื่นรายการ แทนนะคะ ก็คือใน เรียกว่าอะไรดี ในประมวลรัษฎากรแล้วกันนะคะก็จะมีกลุ่มคนที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้ต้องเสียภาษีนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลพิเศษนะคะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้เยาว์1เป็นผู้เยาว์หรือ2เป็นผู้ที่ศาลสั่งให้ไร้ความสามารถนะคะหรือเป็น คนเสมือนไร้ความสามารถนะคะหรือเป็นคนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ถ้าเขามีเงินได้ถึงเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะเขาก็ยังมีหน้าที่ในการยื่นแบบอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นผู้เยาว์นะคะ หน้าที่ในการยื่นแทนก็จะเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมถ้าเป็นผู้ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถก็จะเป็นผู้อนุบาล ถ้าเป็นคนเสมือนก็จะเป็นผู้พิทักษ์นะคะหรือถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะก็เป็นผู้จัดการนะคะผู้จัดการกิจการอันก่อให้เกิดเงินได้พึงประเมินนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนยื่นแบบแทนแล้วก็เป็นคนที่ตัวแทนเป็นตัวแทนในการชำระภาษีนะคะ ต่อมานะคะมาตรา 57 ทวินะคะตรงนี้จะเป็นการยื่นรายการของผู้ถึงแก่ความตายนะคะ คนเราเนี่ยพอเกิดมาเนี่ย ก็จะมีสภาพบุคคลนะคะ เกิดมาถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กเล็กน้อยอะไรก็ตามนะคะ พอเขา ถ้าเขามีเงินได้ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะมีเงินได้อะไรก็ตามถ้ากฎหมายภาษีเนี่ยไม่ได้ยกเว้นให้นะคะ ก็มีหน้าที่ในการยื่นแบบและเสียภาษี พอเกิดมาแล้ววันหนึ่งตายนะคะถึงแม้ว่าจะสิ้นสภาพบุคคลไปแล้วนะคะก็ หน้าที่ในการยื่นภาษีก็ไม่ได้หมดไปไหนนะคะ พอเกิดมาเป็นคนตาย ตายแล้วก็ยังที่จะต้องมีหน้าที่เสียภาษีนะคะซึ่ง การเสียภาษีของคนตายตัวนี้ประมวลรัษฎากรเนี่ยก็ กำหนดไว้นะคะในมาตรา 57 ทวินะคะถ้าผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 56 วรรค 1เนี่ยถึงแก่ความตายก่อนที่จะได้ยื่นแบบนะคะ หรือก่อนผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลผู้พิทักษ์ ได้ปฏิบัติตามมาตรา 57 ตรงนี้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้จัดการมรดก หรือทายาทนะคะหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกนะคะ3คนนี้แล้วแต่ว่าเป็นกรณีไหนนะคะจะต้องปฏิบัติแทนนะคะ โดยเฉพาะการยื่นรายการเงินได้ของผู้ตายนะคะ ก็คือให้รวมตรงนี้บอกว่าโอเคนี่ ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะการยื่นรายการของผู้ตาย ให้รวมเงินได้พึงประเมินของผู้ตายและของกองมรดก ที่ได้รับตลอดปีภาษีนั้น ที่ผู้นั้นถึงแก่ความตายเป็นยอด เงินได้พึงประเมินที่จะต้องยื่นทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ตายนะคะ ทีนี้การยื่นแบบเนี่ยตอนแรกเขาตายก่อนก็คือจะเป็นนายกตายระหว่างปีตรงนั้นก็จะเป็นหน้าที่ยื่นแต่ว่าพอตายไปแล้ว ตรงนี้ก็จะต้องเป็นกลายเป็น กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนั่นเองนะคะมันก็จะเป็นไทม์ไลน์มันจะเป็นอย่างนี้พอตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะเป็นนายก พอตายลงปุ๊บสมมุติว่าตายเดือนตุลาคม ก็จะเป็น สถานะในการยื่นแบบก็จะเป็นนายกตายระหว่างปี แต่พอตายไปแล้วถ้าเขายังมีทรัพย์มรดกอะไรอยู่ก็ตามแล้วมันยังไม่ได้แบ่งนะคะก็จะกลายเป็น กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าแบ่งแล้วก็ จะกลายมาเป็นของ ผู้รับ มรดกนั่นเองนะคะ ตรงในวรรคท้ายนี้ก็บอกว่าสำหรับในปีต่อไปถ้ากองมรดกของผู้ตายยังไม่ได้แบ่ง และมีเงินได้พึงประเมินที่ลงมาแล้วก็คือแปลว่ามีเงินได้ถึงเกณฑ์นะคะตรงนี้คนที่มีหน้าที่ ยื่นในกรณีที่เป็นกองมรดกที่ไม่ได้แบ่งเนี่ยก็คือผู้จัดการมรดกหรือทายาทนะคะหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกนั่นเองนะคะ แล้วก็ยื่นในกองมรดกของผู้ตายนั่นคือกองมรดกนายกอไก่นั่นเองนะคะ ตรงนี้57ตัตวาต่อมานะคะ57ตัตวาบอกว่า ภายใต้บังคับตามมาตรา64นะคะการยื่นรายการตามมาตรา56ก็คือการยื่นแบบภ.ง.ด.9091บอกว่าถ้ามีภาษีที่ต้องเสียให้ชำระต่ออำเภอนะที่ว่าการอำเภอท้องที่นะคะตรงนี้ก็เป็นข้อความที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการยื่น แบบแสดงรายการการชำระภาษีเนี่ยก็คือเป็น จะต้องยื่นที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขานั่นเองนะคะหรือในปัจจุบันก็ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตก็แค่นั้นนะคะไม่มีอะไร ต่อมาตรงนี้เป็นมาตราสำคัญนะคะมาตรา57ฉะเป็นมาตราที่สำคัญมากๆอีกมาตราหนึ่งนะคะซึ่ง มีการแก้ไขเพิ่มเติมไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ57ฉะแก้ไปเมื่อปี 2555 นะคะตรงนี้ก็ วัตถุประสงค์ในการ แก้กฎหมายในครั้งนี้นะคะก็คือเพื่อความเท่าเทียมกันของหญิงชายนะคะเพราะว่าเมื่อในอดีตที่ผ่านมา น่าจะเป็น สมัย ที่กฎหมายยังเป็น เหมือนสมัยก่อนนู้นผู้ชายยังเป็นใหญ่นะคะก็ ในการร่างกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่า ให้ถือว่าเงินได้ของภริยาเนี่ยเป็นเงินได้ของสามีนะคะซึ่ง ฟังดูแล้วถ้ามาใช้ใน ยุคมินเนี่ยนแบบนี้ก็จะ ดูล้าสมัยเชยเป็นนิดนึงนะคะเพราะว่าสมัยนี้ผู้หญิงก็เลี้ยงผู้ชายเยอะแยะนะคะ มันก็จะกลับตาลปัตรกันนะคะ แต่ทีนี้ก็ มีการแก้ไขมาว่าคุณจะ รวมยื่นก็ได้หรือจะแยกยื่นก็ได้นะคะจะตีลังกายื่นยังไงก็ได้หมดเลยนะคะแต่ทีนี้ ใน มันก็จะมี หลักการสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่า ในปีภาษีนั้นเนี่ยคุณไปทำการรวมยื่นแล้ว นึกอยากจะกลับมาแยกยื่นเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดผีผลักขึ้นมาปุ๊บไป อยากจะรวมตั้งใจว่ารวมยื่นแล้วเอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจอยากจะแยกยื่นก็จะต้องเกิดความยุ่งยากขึ้นมาทันทีนะคะนั่นก็คือจะต้องทำหนังสือ ขออนุมัติต่ออธิบดีกรมสรรพากรนะคะเพื่อที่ จะขออนุมัติแยกยื่นแบบนะคะดังนั้นก่อนที่จะ ทำการยื่นแบบก็จะต้อง คิดดีๆนะคะว่าจะแยกหรือจะรวมดีนะคะ ค่ะ57ฉากก็บอกว่าใน57ฉากจะมี วรรค1วรรค2วรรค3วรรค4นะคะจะมี4วรรคนะคะบอกว่าวรรคแรกบอก ในการเก็บภาษีเงินได้จากสามีหรือภริยานั้นให้สามีและภริยาต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ยื่น รายการเกี่ยวกับภาษีเงินได้ พึงประเมินที่ตนได้รับในระหว่างปีภาษีที่ล่วงมาแล้วตามมาตรา 56 นะคะตรงนี้ก็คือบอกถึง หน้าที่ในการยื่นแบบก็คือแปลว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการยื่นนั่นแหละนะคะ วรรค2บอกว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าแยกเงินได้ไม่ชัดเจนนะคะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยสามีมีเท่าไหร่ภรรยามีเท่าไหร่นะคะก็ให้ถือว่าเงินได้พึงประเมินของสามี และภรรยาฝ่ายละกึ่งหนึ่งนะคะก็แปลว่าให้ตีครึ่งๆไปเลยนะคะ อันนี้แต่ว่าเฉพาะเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8เนี่ยเขาก็จะมีกำหนดไว้โดยเฉพาะเขาบอกว่ายกเว้นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 สามีภรรยาจะแบ่งเงินได้ของแต่ละฝ่ายตามส่วนที่ตกลงกันก็ได้นะคะ70 30 80 20 ก็ได้หมดเลยนะคะ แต่รวมกันต้องไม่น้อยกว่าเงินได้พึงประเมินที่ได้รับนะคะยกอย่างเช่นว่ามี100นะคะคุณก็ต้องแบ่ง 80 20 ถ้าอยากจะแบ่งแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ว่าจะเป็นของใครฝ่ายละเท่าไหร่นะคะก็คือให้ถือว่าเงินได้พึงประเมิน ของสามีภรรยาฝ่ายละกึ่งหนึ่งก็ให้ตีครึ่งๆเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาวรรค3วรรค3บอกว่า สามีภรรยาจะตกลงยื่นรายการเสียภาษีรวมกันโดยถือเอาเงินได้พึงประเมินของตนเป็นเงินได้ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะแปลว่า ผัวจะเอาไปเป็นของเมียเมียจะเอาไปเป็นของผัวตรงนี้ก็ทำได้นะคะ หรือจะแยกยื่น หรือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีเงินเดือนจะแยกยื่นเฉพาะเงินเดือนก็ได้แล้วเอาเงินประเภทอื่นไปให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะอย่างเช่นเมียมีเงินเดือน แล้วก็มีพวกดอกเบี้ยมีปันผลตรงนี้ก็เอาแต่เงินเดือนไปยื่นในชื่อของตัวเองแล้วก็เอาดอกเบี้ยปันผลไปยื่นในชื่อของผัวตรงนี้ก็ทำได้นะคะโดยไม่ให้ถือเอาเงินได้ ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะแต่ถ้ามีภาษีค้างก็ยังคงจะต้องรับผิดร่วมกันอยู่ดีนะคะ ต่อมาวรรคท้ายบอกว่า <coughs> เมื่อได้เลือกยื่นรายการตามวรรค2และวรรค3ในปีภาษี ใดแล้วนะคะก็ให้ถือว่าเป็นวิธีการยื่นสำหรับรายการนั้นตลอดไปนะคะ เว้นแต่จะ อธิบดีจะอนุมัติเปลี่ยนแปลงให้เลือกยื่นรายการดังกล่าวนะคะโอเคก็ตามนี้นะคะอธิบายไปแล้วตั้งแต่แรกนะคะ ว่ามาตรา 57 ฉะเนี่ย ก็คือ เป็น กรณีที่การเก็บ ภาษีจากสามีภรรยาที่มีการแก้ไขใหม่โดยยกเลิกมาตรา 57 เบญจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยื่นรายการคุณจะรวมยื่นแยกยื่นก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ารวมแล้วมาแยกจะต้อง ขออนุมัติอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy ByPK